แกงเห็ดปวกหลายหลายอยู่ตลาด พี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาพี่น้องมาวันนี้ได้เมนูแซ่บด้วยจ้ะ เมนูอาหารป่าตามฤดูกาลเนาะแกงเห็ดปวกค่ะพี่น้อง แกงเห็ดปวกหลายหลายอยู่ตลาด 40-50 บาท แกงใส่ผักติ๋วผักอีตู่หอมๆจ้ะ กินกับแจ่วข่าเฮ็ดเอง แจ่วข่าสูตรผีบอก ฝนตกค่ะพี่น้อง กินแกงเห็ด แซ่บจ้ะ น้ำแกง ขาเห็ดยาวกว่าซ้อน หยิบเอา เห็ดปวกเอาไปป่นก็สิแซ่บเนาะ ป่นกินกับอันนั้น ข่าอ่อนลวก พี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ไผได้เมนูหยังก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อพี่น้อง ซดใส่ผักติ้ว มีคนถามว่า ผักติ้วกับใบชะมวงอันเดียวกันไหม น่าจะบ่แม่นเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าไผฮู้ก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะ น่าจะไม่ใช่นะหมวยว่า แซ่บคัก อร่อยมาก ผักติ้ว มีรสชาติเปรี้ยว แต่ไม่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวนิดๆ ขาเห็ด ยาวกว่าซ้อน เอามือจับกินเอาโลด กินผู้เดียวนะจ๊ะ อันนี้หมวยซื้อมา 200 บาท แบ่งครึ่งกันกับอาม่า แกงได้หม้อบักใหญ่ เห็ดกะ อันอวบๆ แฮ่งหวานเด้อพี่น้อง หวานๆ กรุบๆ แซ่บ ขาเห็ดหวานๆ พี่น้อง ผักอีตู่ พี่น้อง ขาเห็ด แซ่บ ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้อง เกือบทุกมื้อ ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อจ้ะ <coughs> อันรุ่นพี่ก็เฮาก็เป็นอันนั้น ไข้หวัดอิหยังดอก สายพันธุ์เอบ่หรือหยัง แซ่บ <laughs> เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ เมนูแกงเห็ดปวกนะจ๊ะ ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักติ้ว แซ่บๆ เมนูบ้านๆ อาหารป่าตามฤดูกาลนะจ๊ะ แต่ว่ารสชาติระดับภัตตาคารบ้านนาเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง หมวยกะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบพระคุณจากใจค่ะ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ